กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับวันนี้เรามีเหรียญ10 บาทนะครับ24ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 ที่จะมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็จะมาบอกในส่วนของเรื่อง ราคาแล้วก็ ข้อมูลกับ ข้อมูลต่างๆ อีก เล็กน้อยนะครับที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ใครที่มีแล้วเนี่ย มีเรียกว่าไปร้านค้าหรือว่าไป ใช้จ่ายนะครับ ได้เงินทอนที่เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็ไม่เคยได้สังเกตดูนะครับว่ามันมีปีไหนบ้างนะครับที่ มันมีราคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ โดยนะครับปีนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอนี่ก็คือเหรียญ10 บาทปี2542เหรียญ10 บาทนะครับปี2542ในหลายๆท่านเคยส่งมาหาผมแล้วนะครับแต่ไม่ได้ดูคลิป นะไม่ได้ดูคลิปเพราะว่า ด้วยเนื่องด้วยจากอะไรก็ ไม่ทราบได้เหมือนกัน ที่ดูคลิปไม่จบเนี่ยก็ มันก็น่าเสียดายนะครับที่อาจจะไม่ได้ทราบในส่วนของราคานะครับก็คือ เห็นว่าเรามีการทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทปี2542เนี่ยที่ด้านหลังเป็นวัดอรุณแบบนี้นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับปี2542นะครับอย่างที่เป็นเพื่อน FC เห็นนะครับ เหรียญนี้นะครับจะมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ1 ล้านนะครับ1,300,000 เหรียญโดยประมาณ เดี๋ยวผมจะทิ้งเรียกว่านะครับตาราง จำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ10 บาทบล็อกพระเศียรเล็กแล้วกันมันก็จะเป็นตารางที่เรียกว่าเป็น10อันดับนะครับ เหรียญปีที่เหรียญ10 บาทบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยที่ดูปีแล้วก็มีราคาเนี่ยว่ามันมีจำนวนการผลิตเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดู ส่วนปี42นะครับสภาพแบบนี้นะครับสภาพเก่าๆเน่าๆแบบนี้ ราคาเนี่ย ขนาดปี41ครับที่ สภาพไม่ได้ดีมากไม่ได้สวยมากนะก็ยังอยู่ที่ประมาณ80 บาทเลยนะครับแล้วปี42ที่มีจำนวนเยอะ กว่านะครับแล้วก็ปีใหม่กว่าปี2541เนี่ย เพื่อนๆก็ลองตีราคากันเองนะครับว่ามันจะเหลือเหรียญละเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนั้นเลยส่วนช่องส่วนไอ้ตารางเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้แล้วก็เปรียบเทียบกันดูเอานะครับว่ามันมีจำนวนการผลิตเนี่ยแตกต่างกัน มากพอสมควรเลยนะครับแค่หลักแสนเหรียญเนี่ยก็คือ เรียกว่านะครับราคาของเหรียญเนี่ยก็ มันก็จะ แตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหวเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ที่ ใต้ ทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีอะไรก็ลองส่งภาพเข้ามาได้นะครับเพื่อแบบ เรียกว่า ถูกตาต้องใจกันก็ นะครับ จะได้ ตกลงราคากันประมาณนั้นเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องทางการติดต่อกันได้เลยนะครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ รับซื้อธนบัตรนะครับ เงินตราของสะสมมีค่าต่างๆนะครับ สามารถติดต่อผมได้ที่ Facebook เบนซ์เหรียญไทยนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับ หรือจะแอดไลน์ ID ผมมาก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหานะครับเบนซ์567นะครับเพื่อนๆ FC นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับ ตั้งแต่2โมงไปจนถึง5โมงเลย นอกจากนั้นนะครับ เวลานอกเหนือจากนี้นะครับ ก็นะครับจะเพิ่งติดต่อมานะเพราะว่า มันจะเป็นการรบกวนให้กับทางผมเองด้วยนะครับ ใครที่มีเงินตราต่างๆนะครับ หรือธนบัตรต่างๆ ตามที่เรารับซื้อนะครับ สามารถส่งขายได้เลยโดยไม่มีการทำใบรับประกันแบงค์หรือรับประกันเหรียญได้อย่างใดนะครับ ซึ่งนะครับผมยินดีรับซื้อให้ตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับว่ามันมีจุดไหนที่มันแปลกหรือว่าจุดไหนที่เรารับซื้อนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มี ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ รับเงินได้เลยนะครับ ถ้ามันมีราคานั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับ